ค่ะ
กรุงเทพก็ร้อยละหกสิบของพื้นที่มาแบบนี้หลายวันแล้ว
อืม
ค่ะ
ภูเก็ตก็หนัก
ใช่ก็หนักนะคะแล้วก็ปัญหาอย่างบางพื้นที่เนี่ยก็เป็นเรียกว่าเรื้อรังทีเดียวนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
อย่างน้ำท่วมที่ป่าตองของภูเก็ตซึ่งก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญท่ามกลางการเติบโตของการท่องเที่ยวนะคะแต่ว่าปัญหาเรื่องของการที่น้ำท่วมเนี่ยมันก็ถี่มากขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไปตรวจสอบว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรและแนวทางในการแก้ปัญหาคืออะไรกับคุณเพลินพิศชูเสนค่ะ
อืม
ระยะหลังมานี้ยามฝนตกหนักต่อเนื่องกันนานหลายชั่วโมงชาวป่าตองก็ต้องมาประสบกับสภาพน้ำท่วมขังแบบนี้ค่ะโดยเฉพาะในช่วงสองวันมานี้เกิดน้ำท่วมสองระลอกติดต่อกันทั้งในส่วนของถนนราชอุทิศสองร้อยปีซอยใส่น้ำเย็นรวมไปถึงสถานที่ราชการที่สำคัญสำคัญทำให้การสัญจรไปมาบนท้องถนนของประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวเป็นไปอย่างทุลักทุเลค่ะ
บริเวณสถานีตำรวจภูธรกระทู้ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มักจะประสบกับปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากนะคะ วันนี้ก็ยังคงมีผู้มาติดต่อราชการตามปกติค่ะ สวัสดีค่ะพี่หิ้วรองเท้าเลยเหรอคะเนี่ย
ครับผม
หิ้วแบบนี้บ่อยไหมคะเนี่ยปกติ
<laughs> ก็ปีละสองครั้งครับเกิดมาติดต่อราชการนะครับ
อืม ค่ะ แล้วอยู่ในป่าตองไหมคะ
ก็อาศัยอยู่ที่ป่าตองทำงานที่นี่ครับผม
เจอบ่อยไหมภาพพวกน้ำท่วมขังแบบนี้
ก็ประมาณปีละสองถึงสามครั้งนะครับต่อปีถ้าเกิดว่าหน้าฝนมรสุมจริงๆก็สามครั้งนะครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกหดหู่ใจนิดนึงก็คือสภาพป่าตองมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวกับเอ่อบริการภาพลักษณ์เอ่อกับเอ่อหน้าตาของป่าตองอะครับ
อยากจะฝากบอกอะไรผ่านทางคลุกวงข่าวไปไหมคะ
ครับผมก็อยากเอ่อฝากถึงหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับให้มาช่วยดูแลสอดส่องหรือว่าปรับสภาพเอ่อความเป็นอยู่ของชาวป่าตองด้วยครับเรื่องน้ำท่วมนี้ก็คือบ่อยมากอะครับ
นอกจากสถานีตำรวจภูธรกระทู้แล้วโรงพยาบาลป่าตองซึ่งตั้งอยู่บนถนนผังเมืองสายกอก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากค่ะเนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีลักษณะเป็นแก้มลิงโดยผู้อำนวยการโรงพยาบาลป่าตองเสนอทางออกของปัญหานี้ว่าควรจะมีการขุดลอกคูคลองเพิ่มเพื่อเพิ่มเส้นทางระบายน้ำรวมถึงต้องหันกลับไปควบคุมอนุมัติสิ่งปลูกสร้างต่างๆในพื้นที่ที่อาจเป็นตัวการสำคัญทำให้เส้นทางน้ำเปลี่ยนค่ะ
ก็คือทางน้ำที่เคยอยู่ตามธรรมชาติถูกบล็อกหมดเหมือนกรุงเทพอะฮะ นะก็เป็นปัญหาแบบเดียวกันนะฮะ นะก็คือ ก็คงต้องจัดการกับปัญหาที่ที่เขาสร้างไปแล้วว่าจะทำยังไง คือเป็นการบ้านของนายกเทศมนตรีนะฮะ เพราะว่าคลองต้องมีการขุดลอกคลองให้มันถี่กว่านี้ฮะ เพราะว่ามีการขุดลอกคลองน้อยฮะ
และจุดนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มักจะประสบกับปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากค่ะ บริเวณนี้เราเรียกว่าถนนผังเมืองสายกอค่ะคุณผู้ชม มีความยาวระยะทางประมาณ สามกิโลเมตรนะคะ เป็นจุดที่มีสถานที่ราชการหลายแห่งค่ะ ที่สำคัญสำคัญก็คือโรงพยาบาลป่าตองนะคะ แล้วก็สภ.กระทู้ค่ะ จะพบว่าบริเวณนี้มักจะเกิดน้ำท่วมซ้ำซากปัญหาเหล่านี้ทำไมถึงยังแก้ไม่จบ วันนี้เราจะมาคุยถึงสาเหตุที่แท้จริงของปัญหานี้ค่ะ กับท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง
เหตุที่เกิดน้ำท่วมซ้ำซากนะครับ เนื่องจากว่า ภาคธุรกิจเนี่ยมันโตเร็วมากมันกลายเป็นอาคารบ้านเรือนเป็นสิ่งก่อสร้างทั้งหมดเพราะฉะนั้นไม่มีที่รองรับน้ำนะครับเราก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำน้ำนะครับทำท่อระบายน้ำให้มีขนาดใหญ่เพื่อที่จะระบายออกสู่ทะเลให้เร็วมากที่สุดนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นปัญหาในช่วงของมีน้ำทะเลหนุนขึ้นมา
ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ให้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในพื้นที่ป่าตองแก้ไม่จบ ถ้าย้อนไปจริง ๆ แล้ว เรื่องของการบุกรุกทำลายป่าการตักถมหน้าดินที่ไม่มีการควบคุมพวกนี้เป็นปัญหาอีกหนึ่งตัวสำคัญหรือเปล่าท่านรองคะ
ในส่วนของของตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นปัญหานะครับถามว่าจะเป็นปัญหาไหมมันก็เป็นปัญหาส่วนหนึ่งแต่โรงแรมมันก็ต้องมีก่อสร้างขึ้นทุกวันที่เขามีเอกสิทธิ์เขาก็มีสิทธิ์ที่จะสร้างเราไปห้ามเขาสร้างไม่ได้
สำหรับป่าตองนั้นมีลักษณะเป็นแอ่งล้อมรอบไปด้วยภูเขาทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดรับน้ำไปโดยอัตโนมัติค่ะ อย่างไรก็ตามปัจจัยสำคัญอีกอย่าง นั่นก็คือการพัฒนาเมืองที่เติบโตแบบก้าวกระโดดทำให้ในทุกๆปี ที่นี่จะมีการปลูกสร้างอาคารที่พักเพิ่มขึ้นจำนวนมาก ทั้งในรูปแบบของโรงแรมที่พักที่มีกว่า สามหมื่น ห้อง สถานประกอบการที่อยู่อาศัยโดยตัวเลขจากเทศบาลเมืองป่าตองยังระบุด้วยค่ะว่าป่าตองนั้นมีประชากรตามทะเบียนราษฎร์จำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน คน ในขณะที่ความเป็นจริงแล้ว ที่นี่ยังมีประชากรแฝงและนักท่องเที่ยวเฉลี่ยอยู่รวมกันไม่ต่ำกว่า สี่แสน คนเลยล่ะค่ะ
สรุปแล้วปัญหาน้ำท่วมที่ป่าตองนั้นถือเป็นปัญหาซ้ำซากที่เรื้อรังมาอย่างยาวนานค่ะ และถ้าหากในอนาคตอันใกล้ผู้ที่เกี่ยวข้องไม่เร่งแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง ก็จะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ทางการท่องเที่ยวอย่างแน่นอน โดยเฉพาะในอีก สอง ปีข้างหน้าที่อาเซียนรวมกันเป็นหนึ่ง ที่ภาคการท่องเที่ยวคาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามายังจังหวัดภูเก็ตมากกว่า สิบ ล้านคนต่อปี และเกินกว่าครึ่งจะเข้ามาที่หาดป่าตองแห่งนี้ค่ะเพลินพิชชูเสนรายงานจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ก็ต้องรีบคิดรีบทำแล้วล่ะครับเพราะว่าพอน้ำไม่มีที่